หลวงปู่
เดินก็เดินยากใจ
ครับสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC เราอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรงชาแนลคร
นั่งได้คัรับนั่งได้นั่งได้หมดบ้าน
บ พบกับ
ห้ามนั่งเก้าอี้เด้อ
นั่งไหมก็ได้
เก้าอี้จะหัก
คลิปในช่วงสายๆเนาะหลวงปู่หลังจากรับภัตตาหารแล้วนะครับเนาะก็ไปรับญาติโยมนู่นนะครับ ญาติโยม
แต่จะมา หาหลวงปู่ครับลูกสาว จะ ผูกข้อมือวันที่1 เมษายนนะครับจะดีไหมครับ ผูกข้อไม้ข้อมือกับแฟนเขา
เมษาไม่ใช่เดือนห้านี่
คนบุรีรัมย์ครับ
ไอ้ตัวอ้วน อ้วน
จ้า
เมษาไม่ใช่เดือนห้านี่
ครับ มีนาเลยครับ
มีนาดีกว่า
มีนาเนาะวันที่เท่าไหร่ดีครับวันที่เท่าไหร่ก็ได้เลยครับ
โอ้ยยังไม่เดือนห้าดอกเดือนสี่
วันพฤหัส
เดือนห้าแล้วเนาะเดือนห้า <laughs>
แม่ก็ไม่แข็งแรงขาเคขาเลย
ฟังนะ
เขาโทรมาตามดิ
ก็โอ้โห
ฮะ
แต่ยาว
เดือนสี่แล้วหลวงปู่เนาะพฤหัสไหนก็ได้เนาะ
อืม
ครับจะได้โทรบอกเขา พฤหัสสิ้นเดือน มันก็จะกลายเป็นหนึ่งกันแล้วแม่
โอ้ยยังไม่มีจะบาทเลย
ผมว่าเดี๋ยวมีหมอรักษา หมอ
เรียนไหนตัว
หมอนัดไปมหาราชเดือนละ3 ที 4 ทีขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้ แต่แฟน ที่ผ่ากระเพาะ เขาจะผ่าตัดกระเพาะออกกระเพาะใหญ่ รักษาโรคก่อนลดได้ที่5 โลแล้วครับ แต่เขาจะหมอเขาจะให้เหลือ
อืม
165จะผ่าให้เขาอยากให้เหลือ140
200อะไร
ตอนที่ยังไม่จะหาหมอ197ตอนนี้182
อ้วนเกิน
หมอนัดไปขี่รถไปหาหมอโอ้ย
ขึ้นไปดิ
หมอเขาก็ไม่ไหวหรอกหมอก็รอบละ1,500 1,500 เฉพาะเหมารถเดือนละ1,000แล้วมันก็ขี่เองดีกว่าทีละ100 200เอา ก็ให้ วันนี้ ถึงอ่ะให้ผมเดินไม่ไหวอ่ะให้แฟนเขาไปเก็บ ผมเป็นคนขับ
อืม
ไม่ได้ขายแล้วตัวนี้ครับปลูกเมียให้อยู่บ้านเฉยๆขายแล้วก็ไม่ไหว
ผมต้องไปหามทับตัว
เออเออเออ
ต้องให้ลูกพี่มาหามทับให้ คนหนึ่งอยู่นอกห้องคนหนึ่งอยู่หน้าในห้อง
มือหัก
ของขี้ๆไปไหนล่ะ
อืม
ครับ
ได้ปูครับ
ทำน้ำครับหลวงปู่
แข็งแรงเหรอ ที่ช่วง ที่ช่วงอยากไปได้เออ แต่ว่าก็
นู้นขัน แม่ก็เดินไม่ได้เดินยาก
อยู่แต่ในโรงพยาบาลมัด
ได้ครับเดินได้ครับแต่ถ้าใกล้ๆเงี้ยเดินได้ครับแต่ถ้าไกลๆต้องใช้ไม้น่ะเดินเอา
ลูกก็ตีขาแม่ก็ตีขาแต่ว่ามา
อ้วนนะพูด
ครับรักษาอยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนาย
ก็เลยไม่ได้ทำอะไรแล้วช่วงนี้ เมียให้อยู่เฉยๆก่อน
ดูว่าลูกก็ต้อง เป็นต้องมีดิ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้วน กินอะไรอ้วนขับคนเสีย
อ้วนเองครับเป็นโรคอ้วน
แต่ก่อนเขาก็แก่เด็ก เด็กมันถึงกับพาเริ่มมันเริ่ม มันมาอ้วนเด็กมา แม่คือก็ดีดีทำงาน
เอาเถอะ
ก็ยังดี
เดินดาพูดจ้าแล้วก็เดินไม่ไหวอีก เดินไม่ถึงรถ
อืม กินเขาก็จะดมครับ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน มือนี้มือนี้มือนี้
ข้าไม่ลงเอ้ย
ปทุมรัฐปทุมรัฐร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด ไปให้กำลังใจเด้อครับเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงลาวหญิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คายอ้อคายอ้อคายอ้อนะครับ8 20 28 สิงหา68เลย อย่าลืม พร้อมกันทั่วประเทศนะ28 28 68ค่ายอ้อค่ายอ้อนะครับเนาะ
โอ้ยมันนั่นปวดหลวงปู่ผมว่ามัน ง่อมมานาปวดข้างหลังมันน่ะ แล้วมันเห็นไปหลังจังหน่อยหนึ่งจิกกระถาไปดีเด่น
ครับสำหรับคลิปนี้และนี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ